นี่ได้กุหลาบมาใหม่อีกแล้วนะคะ ทุกคนเป็นซากุระทาโคมินะคะ
ขายเรื่องถุงขาว
เราก็จะมา
เนี่ยเพิ่งได้มา
เปลี่ยนใส่กระถางดินเผานะคะทุกคนอันนี้จะเป็น
เพิ่งได้มาสองสามวัน
เขาบอกว่าต้น พันธุ์นี้นะคะจะออกดอกเยอะนะคะ
เพราะว่า
เราก็เลยลองซื้อมาดูนะคะ ทุกคนเอฟมานะคะเป็นงานถุงขาว
เราจะเปลี่ยนกระถางเลยเอาลงกระถาง
ก็เอฟมาได้สองสามวันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางกันก็ใช้ดินกุหลาบนะคะรองก้นด้วย
แล้วเราก็จะเหลือต้นเก่าไว้นิดนึง
โฟมหรือว่า เศษกาบมะพร้าวก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกหินภูเขาไฟก็ได้นะคะ แล้วก็เอาลงแบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็มือใหม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็มาเปลี่ยน
เอาดินไป
ใส่กระถางดินเผากันเนาะ หรือว่าใครจะใช้กระถางพลาสติกก็ได้นะคะ แต่ว่าที่เราใช้น่ะเป็นดินเป็นดินแบบปลูกปลูกกุหลาบอันนี้นะคะ จะไม่หนักนะคะ ค่อนข้างเบานะคะ นี่เขาใส่เพอร์ไลท์ใส่ สารอะไรหลายๆอย่าง เฉพาะปลูกกุหลาบนะคะ แต่ว่าก็สามารถปลูกไม้ดอกไม้ประดับอื่นได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าที่เน้นๆก็คือต้นกุหลาบนั่นเอง ก็ใส่ไปให้เต็มนะคะ ทุกคน
เอาดิน
ส่วนดินเก่านะคะเราก็เอามาโปะหน้า
เกลือกเก่า ใส่ไปด้วย
ต้นเขาเลยนะคะ ทุกคน ดินเก่าก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแกลบนะคะ ก็มาวางโปะหน้าเขานะคะ เพราะว่าเราดินใหม่ ใส่ไปจนเกือบเต็มแล้วนะคะ เนี่ยก็ดิน แกลบเก่าของเขานะคะ ที่มากับถุงนะคะ ใส่ไป
เสร็จแล้วทุกคน
โปะหน้าไปนะคะ ทุกคน
นี่ อันนี้
ส่วนต้นนี้นะคะก็คือเรดบัคคาร่านั่นเองนะคะลง
เปลี่ยน ใส่กระถางดินเผา
เอามาลงกระถางดินเผาแล้วเรียบร้อยนะคะ กระถางเราก็ซื้อแถวบ้านนะคะ เราเออเราลองกระถางดินเผาดูนะคะ ทุกคนก็
เราก็จะ
เอามาปลูกแบบนี้นะคะ
ใส่ปุ๋ย
จากนั้นก็จะเติมปุ๋ยนะคะ
มาดามกุหลาบ
อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยมาดามกุหลาบนั่นเองนะคะ
นะคะ หนึ่งช้อน
เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่ได้ทุกอาทิตย์นะคะจะสลับกันกับ
ต้นนี้ด้วย
ปุ๋ยคอกนะคะ
เพราะว่า
เรามีปุ๋ยคอกหรือว่าน้ำหมักก็ใส่สลับกับปุ๋ยตัวนี้ได้นะคะทุกคน
จากนั้นเรารดน้ำ
จากนั้นเราก็จะรดน้ำตามให้ปุ๋ยละลายนะคะ รดน้ำไม่ชุ่ม อุ้ยน่ารักเลยนะคะ พอใส่กระถางดินเผาเข้ามาแล้วก็ดูดีเลยนะคะ เราก็กระถางดินเผาก็ซื้อแถวบ้านนะคะ ใบละสี่สิบห้าสิบบาทนะคะ ทุกคน อันนี้ น่าจะประมาณ สิบ ยี่สิบนิ้ว สิบสองนิ้ว เท่าไหร่นี่แหละ เราไม่รู้ว่ามันขนาดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ สูง แล้วก็ขนาดก็กำลังดีนะคะ ทุกคน รดน้ำตามให้ชุ่มก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ก็ เดี๋ยวเอาไปตั้งไว้ให้โดนแดดนะคะ เพราะว่ากุหลาบนี่เป็นไม้ที่ชอบแดดนั่นเองนะคะ แดดสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของเรานี่ก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่หน้าบ้านก็จะโดนแดด โดนฝน โดนอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน แต่อันนี้สองต้นนี่ เราจะเอาซากุระทาคุมิไปออกออกไปข้างนอก เพราะว่าน้องชอบแดดมากนะคะ ส่วน เรดบัคคาร่านี่อาจจะต้องหลบเข้าใต้หลังคาบ้านนิดนึง กลัวน้องจะไปดาวกุหลาบซะก่อนนะคะ ใครสนใจสินค้านะคะ กุหลาบหรือว่าดินนะคะ ก็กดจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ